แม่โบคะลูกอายุ1ขวบ2เดือนค่ะฟันยังไม่ขึ้นเลยค่ะแม่ผิดปกติไหมนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้กับดูคลิปการติดตามแล้วกดหัวใจกับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะการขึ้นของฟันนะคะการที่ฟันขึ้นช้าเนี่ยอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงความผิดปกติของเด็กนะทีนี้มาดูปัจจัยว่าอะไรบ้างนะคะที่ทำให้ฟันลูกนะคะขึ้นช้านะคะหนึ่งเลยเด็กน้ำหนักตัวน้อยไหม2คือคลอดก่อนกำหนดไหมนะคะ3คือมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะ4ก็คือมีพันธุกรรมนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะฟันน้ำนมงอกช้าอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้เรานะคะก็อาจจะ ตรวจช่องปากของลูกนะคะโดยการที่เปิดปากลูกนะคะแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ สัมผัสไปที่เหงือกด้านล่างนะคะซึ่งโดยทั่วไปเวลาฟันน้ำนมซี่แรกจะขึ้นมันจะขึ้นจากฟันล่างนะคะด้านหน้าอะไรอย่างนี้เนาะลองสัมผัสไปซี่มีแบบตุ่มๆแข็งๆอะไรหรือเปล่านะคะแนะนำก็คือใช้มือเนี่ยค่ะนวดวนๆๆนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าตรวจดูแล้วโอ้ยก็ยังไม่เห็นมีตุ่มอะไรยังไงเลยอันนี้คือแนะนำอาจจะต้องแบบพาลูกนะคะไปพบกับหมอฟันนะคะเพื่อที่อาจจะต้องมีการแบบเอ็กซเรย์ร่วมด้วยไหมแล้วก็ลองหาสาเหตุดูนะคะว่าการที่ฟันขึ้นช้าเนี่ยเกิดจากอะไรนะ